สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับผม สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับผม พี่น้องแฟนช่องแฟนเพจทีมงานมหาเฮงครับ เอาวันนี้เรามีแนวทางเนาะจากปูธุดงค์สายเหนือมานำเสนอฝากตอนพ่อแม่พี่น้องได้ยินข่าวว่างวดนี้เป็นงวดที่ 55ได้ยินว่าสั้นล่ะพี่น้อง 54 งวดที่ผ่านมา 55 งวดนี้ เป็นจังไดสิแม่นคักแท้เนาะแอดมินก็เลยอยากมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะให้เป็นแนวทางครับผมงวดนี้เป็นงวดที่ 55 พี่น้องฟังไม่ผิดเด้อสำหรับปูธุดงค์สายเหนือเฮามาฟังไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวแอดมินจะติดต่อโทรหาว่าเป็นจังไดสิแม่นคักแท้ตะกี้ไปอยู่ไสเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็ส่งมาให้แอดมินเด้องวดที่แล้วก็เข้าเนาะก็ถือว่าแม่น เอางวดนี้ก็เลยตามให้ FC มารอไปพร้อมๆกันครับผมกราบนมัสการครับ
ครับครับโอเคเดี๋ยวจะปล่อยให้
อ้าว
สามตัวสองตัวก่อน
มันเป็นยังไงบ้างอาจารย์ครับผมว่าพูดถึงที่ไปที่มาได้ยินว่า55งวดติด
อ๋ออาจารย์ไอ้ชุดคำนวณของอาจารย์บางครั้งก็เลขฝันด้วย
อ๋อเลขคำนวณพร้อมด้วยเลขฝันเลขนิมิต
อืม
55งวดติดจริงๆเนาะอาจารย์เนาะ
จริงๆไม่โกหกหรอกเป็นพระโกหกได้ไงอ่ะ
โอ้ป้าพี่น้องฟังเบิ่งนำกันเนาะเพิ่นอาจารย์เพิ่นว่า55งวด งวดนี้เป็นงวดที่55เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
45งวดมาแล้วคือเข้าเต็ม
มางวดเลย
หมานทุกงวดเลยเป็นบ่อาจารย์
อ่าใช่ถูกต้องว่าวอีสานโหลด
เว้าอีสานพี่น้องฟังเพิ่นฟังหูจักอยู่ <laughs> โอ้ผม
ได้เอาได้
เอารบกวนอาจารย์พูดถึงที่ไปที่มาครับผมสำหรับ55งวด มันเป็นยังไงเป็นเลขคำนวณอาจารย์มีสูตรเด็ด
<laughs> เลขคำนวณแล้วก็มีเลขฝันด้วย
โอ้
เดี๋ยวจะฝากให้ญาติโยมว่า FC ทุกๆคนไงให้เขามีเงินมีทอง
ครับผม ครับผม
อยากให้เขาปลดหนี้ปลดสินกันทุกๆคนนั่นแหละอาจารย์ก็อยากให้มีเงินทุกคนนั่นแหละ
ครับ
ให้มีเงินแล้วก็มีเงินได้ใช้จ่ายในครอบครัวซื้ออะไรมาทำข้าวกินกันครอบครัวกันนั่นแหละ
ครับ
อาจารย์ไม่สนับสนุนการเล่นพนันอาจารย์สนับสนุนซื้อหวยรัฐบาลแล้วแต่
เสียงโศกเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์จะบังคับแล้วแต่บุญวาสนาของคนเราไง
อ๋อครับผม
เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยให้สามตัวก่อน
มันมี3ตัวแล้วก็2ตัวบอกอาจารย์
นี่เดี๋ยวตัดจะเอาลงไว้ให้เดี๋ยวจดไว้เองนะ
เอาครับผมเอามาฟังพร้อมๆกันพี่น้องเนาะมาฟัง
อ้าวสามตัวล่ะ ญาติโยมฟังนะ เดี๋ยวฟังไปด้วย จดไปด้วยเด้อ
เอาฟังไปพร้อมๆ กันแล้วก็จดไป
แล้วก็เอามันหมานไปด้วยกับอาจารย์เด้อ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอามันมัน
เอามันหมานเลย เอาแข็งๆ ไปเลย
เออ มันมันแข็งๆ
มันหมานแข็งๆ ไปเลยสามตัว
โอ้
506
โอ้ อาจารย์ สามตัวเคยแตกไหม
แตกนี่
สามตัวก็คือ
แตกหลายงวดแล้ว
โอ้ สามตัวก็แตกหลายงวดแล้ว
โอ้
ป้าด โอ้
อาจารย์ยังสร้างกุฏิไว้ที่โคราชนู่น
โอ้ ถูกจนได้ไปสร้างกุฏิ ไปสร้างวัด
สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับผม โอ้ ป้าดโธ่ สามตัวก็เคยแตกเนาะอาจารย์เนาะ
แตก โอ้ย แตกได้หลายงวดแล้ว
ป้าดโธ่ พี่น้อง
ให้ญาติโยมได้ฟังนะ ให้เอาปากกาจดไว้เด้อ
เอาสามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
506
โอ้
653
506
653
653
926
926
907
907
เน้น 506
โอ้ มีชุดเน้นให้ด้วย
เน้น 506
ครับ ปาดโธ่
รอง 653
ตัวรอง
653
ตัวรองตัวกัน 653 พี่น้องเด้อ
ตัวรองคือ 653 ตัวกัน 926
ตามลำดับเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็ 907 เอาเก็บไว้ในใจไว้นั่นแหละ
เอาไปฟังเบิ่ง เอาผู้ใดชอบก็บ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า ผู้ใดฟังก็ไม่เป็นไร อ้าว ได้สามตัวตัดให้ ได้สองตัวตัดให้นะ
ครับ
53
สองตัว
53
สองตัว 53 พี่น้อง
56
5
06
3
06
5 6 0 6
50
5 อย่าเพิ่งโทรเด้อพี่น้องเอ้ย
50 92 เอา เน้น 56
โอ้ อืม
รอง53
อืม
กัน06
อ่า
เก็บไว้ในใจ50
โอ้
<laughs> อาจารย์มีแค่นี้แหละ
โอ้ก็มี92ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
92อ่ะ92เก็บไว้ในใจไว้นั่นแหละ
อ่า
ถ้าใครรักก็เอามันออกยาก92 29อ่ะ
อืม
มันออกยาก
อ่า
ตอนนี้ที่สุดคือ506
506คือชุดเน้นเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เน้นไปเลย
สามตัวแตก
ถ้าตัดเล่นเราจะได้50กับ06
ใช่ครับ
นั่นแหละ เลขกันมันจะเป็น53ไง
อืม
ระวังนะ5กับ6เลขดังนะ5665
ดังเหรออาจารย์
มันเป็นเลขของพระเทพ
โอ้เลขมงคล เลขมงคล
เลขมงคลของพระเทพ
โอ้แต่ว่าบังเอิญมาตรงกับของอาจารย์พอดี
อาจารย์ปล่อยตั้งนานแล้วหวยออกเดี๋ยวกลางคืนอาจารย์ก็ทำแล้ว
โอ้ปาโทปาโท
ถ้าทำมาทำกลางคืนก็เที่ยงคืนมันก็เสร็จแล้วทำคนเดียว
โอ้ทำหลังฉลากเพิ่นออกเต้
หลังสลากออกทำเลยไม่นีรอใครหรอก
โอ้ประมวลผลทันทีแล้วอาจารย์เนาะ
รุ่งเช้ามาก็ปล่อยให้ FC ทุกคนเลย FC อาจารย์มี 40,000 กว่าคน
โอ้
<laughs>
โอ้ดังตัวนี้พี่น้อง
แถวโคราชมีหมดน่ะอุบลอุดรขอนแก่นบุรีรัมย์ศรีสะเกษ
โอ้ FC เต็มเลยพี่น้อง
บึงกาฬมีหมดอ่ะนครพนม
อืม
นครสวรรค์ลพบุรีสิงห์บุรี
อืม
ปากใต้มีหมดอ่ะ
โอ้
มีทั่วหมดแล้วทางเหนือทางเหนือทางใต้เหนือจดใต้นู่นแหละ
แสดงว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
เยอะ40,000 กว่าคน FC อ่ะ
ครับผมโอ้
อาจารย์ช่วยเหลือนะอาจารย์จะเป็นสะพานบุญให้ไง
ครับผมสะพานบุญเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นสะพานบุญอยากไอ้ญาติโยมเขามีเงินมีใช้เงินทองใช้ไงช่วงที่เราเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนก็อยากให้มีเงินซื้อทองซื้อข้าวซื้ออะไรซื้อปลาจุนเจียไว้ในครอบครัวไงอาจารย์เป็นสะพานบุญให้ไง
อืม
อาจารย์ก็รักญาติโยมเหมือนกันทุกคนนะรักเหมือนพี่เหมือนน้องนั่นแหละ
ครับผม
อยากให้เขามีเงินมีทอง เราต้องเป็นสะพานบุญให้เขาอยากให้เขามีเงินมีทองไงช่วยเหลือเขา
เพราะว่าเศรษฐกิจ
เราไปช่วยเหลือได้แค่นี้แหละ อาจารย์รักเหมือนกัน เหมือนพี่น้องนั่นแหละ เมื่อก่อนไม่แน่นะ ชาติก่อนเราอาจจะเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันก็ได้
ครับผม
ใช่ไหม เราเลยเป็นสะพานบุญให้ดีกว่า
ครับ
เออ ใช่ ที่อาจารย์ให้ไปเนี่ย เวลาเขาได้เงินได้ทองมานะ
ฮะ
เขาว่าอาจารย์ไม่ได้หวังว่าจะขอปัจจัยญาติโยมนะ
ครับผม ให้ด้วยใจ
ให้มีเงินมีทอง
ครับ
ที่อาจารย์ส่งเลขให้เขาเนี่ย เขาเวลาเขาถูกเยอะ อาจารย์บอกไม่ต้องให้อาจารย์หรอก ถ้าโยมอยากให้อาจารย์นะ โยมเก็บเงินน่ะ ส่งให้ไอ้ศูนย์หัสดิน ซื้อโลง
โอ้
ซื้อโลงศพให้เขาซื้อผ้าห่อศพ
ครับผม
ซื้อเตียง เออ ซื้อยูแชร์
โอ้ อาจารย์ ถ้ามีโชคก็ทำบุญต้นนี่
ถ้าญาติโยมคนไหนนะ ถ้าถูกเลขถูกหวยอ่ะ ให้เขาถวายน้ำปานะ
ครับ
ถวายน้ำปานะน่ะ อานิสงส์มันจะกว้างเหมือนแม่น้ำนะ
ครับ
พระสงฆ์ก็ได้ฉัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เออ ญาติโยมไปเที่ยววัดก็ได้กินน้ำนั่นแหละ
เออ ใช่ ใช่
น้ำปานะน่ะ อานิสงส์มันจะอันยิ่งใหญ่
แล้วก็ห่อกลับบ้านด้วย <laughs> ธรรมดาพี่น้องเนาะ แต่อาจารย์ครับผม สามตัวเน้นๆ ก็คือ 506 เนาะอาจารย์เนาะ
506 ซื้อบนด้วย กันล่างไปด้วย
น่ะ ซื้อบนกันล่าง
ถ้ามันออกแต่ เอาแต่ข้างล่าง เกิดมันออกข้างบน เราก็เสียดายเงินดิ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ซื้อบนกันล่าง ซื้อล่างกันบนอย่างเงี้ยน่ะ อย่างมวยเนี่ย เขาตีข้าง ต่อยข้างบนไม่ได้ ต่อยข้างล่าง ต่อยข้างล่างไม่ได้ ต่อยข้างบน
ต้องรู้จักวิธีเย็บ
เออ ต้องรู้วิธีการต่อย การเราจะทำให้เขาเจ็บไง เราต้องรู้แต่ต่อยข้างล่าง ข้างบนก็ไม่ต่อยสักที
ครับผม
มันก็ไม่ได้น็อก
สุขๆ มันๆ ครับ